ตายเงินความเย็น นั่นกว่าต้องวิจัยต้องให้คุณหมอผู้ตาวิจัย ได้บอกทำแล้วทำเราได้เด็กๆก็ได้
ครับปู่
แค่บอกแอ้แค่แรก ลืนอยู่ดิ แค่บอกแอ้แค่เกินกับมือ แค่จอยบ่าโอ้ แค่บอกแอ้ ปู่ตาบอกกู19กูใส่16ก็ได้ว่าฉันยืมเพราะว่ากูผอมว่าฉันยืม
ครับปู่
อันนี้ว่าไม่หัวรันนี่คู่ได้เรื่อง
ครับ
รักโลดโลกไหมเรื่อง
<chuckles>
ว่า ปู่ตาผมจ่อยผมผอมผมไม่อ้วนเหมือนยืมผมใส่16ก็พอว่าฉัน พอว่า เอาแต่แค่รถไปพอกันได้ไวก็คืออะไรยืม
ครับปู่
คิดเอาพิจารณาเอากันตัวเฮี้ยงกับของก็ถึงกับ อยากลดลงกับลดทันตัวแม่นบ่
ครับ
ได้แค่นั้นละ จะไปให้เกินนี่ก็ละ ตายก็ดีเรื่องเกี่ยวกับเสือ
ครับ
ตายแค่แน่นอนนะ
ปู่
ตายยังเครียดนะ
ปู่ตายังเขียด
ตายยังเครียดบักแก่เลยนะ
<laughs> เขียดบักแอ๋
เฮ็ดตามกำหนดเพราะว่ามันก็สิถูกต้องอยู่เด้อเพราะว่า
ครับ
จะไปพระโลกพระงาน ถึงอากาศร้อนค้นใช้ค้นใช้มันจะโม่กระตายได้ เพราะว่าจะลืมหรอก ตายเรื่องไม่คู่เมื่อ พวกมันคู่ตายยากกูเรื่อง
ครับปู่
มือสู้ชีพ
<chuckles>
มือเงาช่วยมือ
ครับแม่ครูมีสู้เสียบอยู่แล้ว
โอ้มือเงาช่วยเหมือนของคือใจน้ำแร่ปวดมามือ
ครับ
หัวกำบังร้ายเนาะ
ครับ
คือคนสร้างบุญร้ายเนาะ
ครับปู่
นั่นแหละผ้าลูกผ้าร้านคือนั่นแหละมันก็เป็นบุญเป็นกุศลนั่นคือตัวถึงเมื่อได้มันก็เบิกบุญได้แม่บอก
ครับปู่
บกบุญจะขึ้นน้ำมันก็คือได้เฮ็ด บ่แม่นว่าบุญบ่เฮ็ดบุญบ่ทำกรรมขังคือบ่เข้า มาโกมบัดหมดเงินหมดคำโกม ถือขังนั่งไม่ใช่ว่าจะฟาดอยู่จะเตะปากมันคุณดื้อ ถ้าฮอดชื่อคักคือคุณดื้อ
ครับปู่
ปากบ่ดื้อน่ะ จะของเฮ็ดจะของอื่นอย่าไปหาโทษร่มโทษแรง อย่าไปหาโทษฝ่าโทษฝน รำไม่ดีโทษปืนโทษก้องอย่าไปก้าวก่ายเรื่องของผู้อื่น เจ้าของมือหน้าที่เฮ็ดงานก็เฮ็ดไปอย่าไปก้าวก่าย มันบ่ดี ในเมื่อมันบ่ดีเฮ็ดไปแล้ว มันก็ขัดแย้งคนมันก็ยากจังซั่นล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปเดือดร้อนนำคน ผู้ใดถือคักดูไปเขาคักทำ ผู้ใดถือเป็นหมอดูก็เป็นทำไมเรื่อง
ครับปู่
เป็นได้ก็เป็นทำไมช่วงคนทำไมบางงวดถึงมากก็คือบ่ได้ มันบ่ได้ดอกเรื่อง มันแล้วแต่บุญวาสนาของหมู่นี่เข้าใจนะ
ครับ
แล้วแต่บุญสินทานไผมันแข่งกันบ่มีได้ คนเฮาบ่สร้างบุญสร้างกุศลมาสิได้หม่องจังได๋ จะได้โชคได้ลาภ ผู้ลางคนก็แป้งประชาน้ำต้นไม้ คันบ่ได้ไปตกตัดต้นไม้ทิ้งบัด ตัดต้นไม้มือจิ มึงดอกกูเสียเงินมึงบ่ มึงดอกกูเห็นมึงบ่ มึงให้กูเห็น 19 มันบ่ หาออกมามันออก 97 กูตัดทิ้งทันทีเรื่อง นั่น ไปโทษมันต้นไม้ บ่โทษสายตาเจ้าของนะ
ครับ
มันเปิดจังซั่น อย่าไปทำร้ายคนอื่น เพราะฉะนั้นอย่าทำลายคนอื่น ตัวเอง เบิ่งบ่ดี พิจารณาบ่ได้ อย่าไปหาโทษต้นหมอกต้นไม้ พิจารณาใช้สติและปัญญา แล้วลูกหลานหลังเด้อ
ครับ
เฮ็ดหยังก็ใช้สติและปัญญา เราไม่ได้เบียดเบียนใคร เฮาเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจ เอาฝ่ายเด็กเพิ่นเห็นอยู่ดอกไม้บ่อีหยังหนักน้อยมา รับขันซะก่อน เอาลูกหลานร่วมบุญมา มาบ่ยืม
ครับปู่
ร่วมจะเฮ็ดอยากสร้างหลายชื่อหลายเสียง หลายชื่อหลายเสียงมือครบ เดี๋ยวพ่อสินำไปพิจารณาเด้อ พินิจพิจารณา เอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ ได้ผู้ได้คนลูกเนาะ ปานหางว่าผู้ละ การทำบุญบ่ได้เรี่ยไรไผเด้อเด้อ
ครับ
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ให้เขาเฮ็ด ผู้ใดบ่อยากเฮ็ดก็แล้วแต่เขา ของหมู่นี่ ผลสินทานมันเกิดแก่เจ้าของ เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ เฮาเฮ็ดถูกต้องพอแล้ว บ้านเฮือนเฮาก็อยู่เย็นเป็นสุขได้ บ่เป็นทุกข์เป็นยาก บ่เป็นเดือดเป็นร้อนผู้ใดเด้
ครับผม
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาทางช่องแตงโมเนาะ นั่งชุดใจ พร้อมกับนางมาได้โชติวัน นางบังออน อ้าว ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมานเด้อลูกเด้อ ผู้ละเล็กละน้อยไปนะนะ ค่อยคือค่อยสั่งไป อันนี้นางขนองวิภาชวนพิษ ฉายัน มนูนางใช้มือ มือใช้มือพร้อม
ใช้บือจ้ะ
ใช้บือ ถือว่ามันใช้มือ ใช้กระบือ นางใช้บือ แล้วก็ชุกกาย ปิตินั่นพานคำ อ้าว อ่านชื่อไม่ผิดนะ
ลูกเขียนผิดปู่
พานคำเอียง
นางท้าย นางท้ายซื้อแล้วบือแล้วไม่ใช่
นางชาย บือว่าไงเรื่อง
บือเป็นนามสกุลเพิ่นปู่
นามสกุลเนี่ยเขาว่าคือเมื่อรักการสอนหนังสือนักเรียนฟังเรื่องพ่อคือเว้าอยู่พ่อแล้วนี่ การอ่านชื่อว่าผิดเรื่อง
ครับปู่
เป็นครูก็อ่านชื่อลูกหลานได้ เป็นครูก็อ่านชื่อนักเรียนได้ เห็นไหมเนี่ยนักเรียนแตงโมเนี่ย เรียนไม่จบหรือเรียนเกินหัวร้านหรือครูก็ไม่รู้ เขาชื่อว่านางท้ายนามสกุลบือ กุมฉุนใช่ไหม
ค่ะบือกุศลกับปู่
เออ บาดนี้นั่งแตงโมมันมาเขียนว่านางท้ายบือ แล้วก็เขียนกุศลไปข้างๆอีก อันนี้ไม่ใช่ความผิดคนอ่าน แต่เป็นความผิดคนเขียน
มันเขียน <chuckles>
เนี่ยแหละคือคุณครูปู่ตาทำไมถึงได้ออกมาอ่านหนังสือเรื่อย เพราะว่านักเรียนเขียนตกเยอะหรือ
ครับปู่
แม้จะเขียนให้ดูก็ยังอวยหัวไม่ถูกเลยมันเป็นจังสันเรื่อง เขียนคลิปเก่าไปเขียนคลิปหกกันเขียนนี้นะ ขอความมือนั้นกับบ่ได้เรื่อง
ครับ
การบ้านของคุณครูปู่ตา ข้อที่1ถึงข้อ19พูดไปเขียน มันบ่ฟังอย่างไรเขียนคลิปถึงคลิป6มาเลย อันนี้ คือการบ้านข้อ1ถึงข้อ19มันมอง
ครับ
ไปเขียนข้อ1ถึงข้อ16อ่ะมันเขียนบ่เอง
ครับ
ขาดอยู่คือเก่า
ขาดอยู่ <chuckles>
นั่นแหละมันบ่เต็มกันยังว่า นั่งชาย พอมาเปิดน้ำพอแล้วลูกเปิดน้ำแตงโมผู้เขียน นั่งขนองอ่านหรือยังนั่งมือผ้าชวนพืบ ราที่หยังขาย่านว่ามันราเดี๋ยวมันราย่านนี่ขาย่าน ใครรู้มันปูตาอ่านจริงเนาะ นางนิดนางนุชโบรพานวราพรกิจพิพัฒน์รัตนาพานคำมือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเด้อเด้อเขียนพลิกเขียนขือไปเรื่องอีนั้นแต่โม นางสุจินดาปรีดาพร้อมครอบครัวรวมขังมหาเกศอามือโขกมือดาบมือโขกมือหมาสุขภาพแข็งแรงเด้อเด้อ ให้เงินไหลน่องให้ช่องไหลมา อันนี้ชื่อช่องถูกันหากิน กิจพิพัฒน์จันเพญมุกดาชาวินีกับนางเป้ พ่อนิกาถวายปู่ท่าน นายวิรัชชารผลพร้อมครอบครัวมือโชคมือรามือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็ด้วย นางนิ่มนวลดอนเชจอยกระดูกเหล็กร่วมข้างมหาเจดีย์กับอีพ่อที่พ่ออีพ่อเฮงเฮงแต่แรงมาไม่ถึงเพราะมันจ่อยเกินเนาะเนาะ
ครับปู่
นางศรีชนะ ใครรู้ก็เขียนถือรู้ นางโนระมนเอาร่วมบุญมาอามือโขกมือรับมือโขกมือไม้นั่งก็กระดูกเล็กขั้นได้โขกได้รับได้โขกจะมันอยากมาเบิ่งเกดีย์คือเก่าหนวดกับมาทั่วงวดคือมา งวดถึงมานี่ก็ออกมาเบิ่งตัวเกลือ19หน่อยเคยเห็นบ่ผู้ใดบ่เคยเห็นกับไปเบิ่งวัดป่าบางมืดพุ่นน่ะเรื่อง
ครับปู่
บอกคนโมเด้อ
ครับ
ว่านั่นทางไปวัดบางมืดเนี่ยเพิ่นก็ว่าขางเกลือ19หน่อยว่าจังซี่
ครับปู่
มันบ่ผิดไผดอก ทางเกลือเนาะ ข้างเกลือคือเขาเกลือทุกเกลือคือมดบ้านมดเมืองกูว่ามันบอกกัน
ครับ
นางอาทิตยายะลือเอมือกราบคารวะปู่ตาปู่คือพระค้าพร้อมกับพวงมาดอกมาลัยเนาะถวายพร้อมกับ ปู่ตาเมื่อคู่ถวายรวมสามทุกอย่างคือรวม มาหนึ่งกะมือหายติ๊กปู่ตาพ่อโอ้ เก่งมากเนาะพร้อมพวงมาลัยดอกมะลิเก้าพวงดอกดาวเรืองเก้าพวงว่าท่านเริ่ม
ครับ
มือโขกมือราบมือโขกมือหมานั่นคือนั่นมือเด้อดูดีมือแห้งสุขภาพแข็งแรงจิตใจเบิกบาน เหมือนอยู่ยืนอยู่ทานน้ำไหลคุณน่ะ โอ้มือทานน้ำไหลพอ อีร่าง มืออยากมาหาพ่อเริ่มว่ามือเงินค่าเครื่องมือ
ครับ
ขันอยากมาพ่อว่าค่าเครื่องมือมันกับบ่เพื่องเด้อลูก ตั้งใจคือมาบ่สั่งครึ่งเดือน เขาตั้งใจคือมาครึ่งเดือนค่าเครื่องมือเขาลดราคาแล้วทุกการแล้วเราไม่เงิน
ครับปู่
เครื่องบินน่ะก็บ่อังได้เรื่อง
ครับ
คนน้อยหน่อย มาได้ มาเที่ยวได้ก็มาได้ดอก แต่คือเขาก็ลดราคาแล้วล่ะเพราะว่าคนบ่อังเนาะความสงกรานต์คนอังได้
ครับปู่
ขึ้นเดือนนี่บ่อังผู้ใดอยากมาก็มาได้เครื่องบิน บ่ติดขัดดอกเขาคือหัวละ17 บาท คือหัวละ17 บาทผู้ใดสิมาก็มาว่าซั่นนะตามนั้นตัวตามใบสั่งตัวเขาว่ามาจังซั่นเด้ออื่นพ่อก็ว่าตามตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับปู่
เขาว่าคือคนละ17 บาทใครจะกลับบ้านก็มานะคะเพราะว่าครึ่งเดือนคนไม่เยอะเหมือนสงกรานต์เขาก็ ธรรมดาอะไรเรื่องเขาก็บวกขึ้นละแม่นบ่
ครับ
อันนี้ขึ้นเดือนแล้วนะดูราคามาเด้อผู้ใดถือมามันลดแล้ว คือทุกรถถือนะ นอทอคุณวราวงศ์จำปาถวายอีพ่อปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่า สีทนมานั่งบัวว่าค่ะ เรื่องเกิดว่าทางเรื่องผมมาเนาะมานั่งบัว
ครับ
เรื่องมันก็คือกลับมาเอาไหมนะ ฝากใจไว้ตรงนี้ฝากของดีไว้ตรงนั้นโอ้ยคือรอกแต่ละเรื่องพอนะ ถึงเวลาต้องพบกันแต่เธอนั้นคิดถึงจัง ว่าที่ทนไว้ตรงนี้ ฝากหัวใจดีไว้ตรงนั้นโอ้
โอ้วัยรุ่นแท้
เรื่อง
ครับ
มันไม่ธรรมดาเรื่องหัวใจมันตรงตึงตรงจริงนะ
ครับปู่
อีนางกุมราวงศ์กระปัง ฝากชื่อชนไว้ตรงนั้น ฝากหัวใจไว้ตรงนี้หัวหน้า รู้สึกแต่สิ่งดีๆมือวันนี้ต้องพบกันผู้น่ะโอ้ยนางกุมราคักแน่เนาะ คือเขาว่าไปนั่งก็คือจะมาเอาตัวเนาะเพราะว่าฝากไว้ตรงนี้ผู้น่ะ คักแน่กับชื่อชน ตามหามโนราพ่อนะผม ก็เริ่ม
ครับปู่
มโนราบึงเทิงผู้เด้อ เคยเห็นบ่จำร่าง มือคือข้างบ้า พ่อกับว่านั่งมาว่า อ้าวให้นางกุมราวงศ์กับปามือโคกมือรับมือโคกมือหวานเขียนอย่างอีพอว่าได้มือเนาะว่าได้มืออื่นบ่ได้หนักหนาพระโหดอย่างอื่นเขียนมาโหดอื่น นอชวเยาวรัตน์ หอบแก้วร่วมบุญมามือโขกมือรับมือโขกมือไม้มือหึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะที่ร่วมบุญมา ได้คือได้แสงคือก็อ่านแต่หูลูกดอก เฮ็ดเบิดยึดเบิดแก่เนาะ โนโชชดาพรพร้อมกับนางสาวชาลิชาอุ่นแข็ง ไม่งั้นไปงั้นอีกให้เตรียมรถบัตรเอามือทุกสิ่งทุกอย่างเอาเยี่ยม บ่จักน้ำหาสีชมบ่จักเติมรถเติมราบ่จักลูกตกบันได หมอผู้การรักษาทุกโรคเป็น เรื่อง
ครับ
งวดเรื่องเสียให้บัตรอีกแล้วเรื่อง
ในบัตรเดือดปู่
บัตรโคตรจน บัตรยอมใจนะมาเอง
ครับปู่
อันนี้เติมรถให้ลูกหน่อยทะเบียนรถอ๋อเรื่องทะเบียนรถกอไก่เรื่อง กอไก่075คืออุดรธานี เติมรถให้ลูกด้วย เติม เอาให้คำให้คุณ ให้ร่ำให้ด้วยไปขายกล้วย ก็ให้เขาหมานรถคันนี้ ไปขายกล้วยให้เขาหมานก็จะขายเกินราคาเก่าคือ รถคันนี้ ขายบอกกล้วยนะเริ่มเพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวก่อเด้อ
ครับปู่ ครับ
เพราะว่ากอไก่ใช่ไหม
ครับ
กอไก่รหัส ทะเบียนรถเขานำเริ่ม
ครับปู่
ก็075คือ แต่ว่าเพราะว่ากอก็คือกล้วย ประจำรถคันนี้ก็คือจะขายกล้วยเกินเก้าคลิป เข้าใจโอเคตามปุ๊บ มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยนะ นี่คือการเจิม อันนี้เจิมแบบคงมุดแต่เจิมเพื่อนั้นคงมุดเอาเนาะ
ครับปู่
คงจะบอกคือกฎหมายหรอก เพราะว่าเจิมมันเป็นเรื่องคงมุดทุกอย่างเลย
ครับปู่
เกิดมากับคงมุดว่าเจิมเลย อันนี้คงมุดว่าปูเลย
ครับปู่
เห็นบ่โลกสมมุติน่ะ คือหมอรำเขารำน่ะ
ครับ
เป็นพระเอกนางเอกบ่เคยมีผัวจะเชื่อว่าช้าลูกหยาบหยาบลูกบ้านน่ะเรื่อง
ครับ <chuckles>
นั่นน่ะเขาเอิ้นโลกสมมุติจำไว้ นอทอรุ่งนาภา ร่วมบุญร่วมขังมหาเกลือมือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนนะคุณนะเจริญเจริญ อันนี้จากช่องไอ้
จ้าปู่
นางรัตดาพร เป็นยังหรือ อ้าวบัดนี้ว่าเป็นยังเป็นวันเกิดบัดนี้
จ้าปู่
อ้าวอวยพรวันเกิดให้นางรัตดาพรแก้วบัวรภาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาถ้าอยากกินเค้กก็ไปเอาเลยก้อนละ19 บาทมือแรง
สาธุ
ไปชื่อเค้ก หรืออีนั่งไอ้ แกชื่อเค้กฝากไปก็ให้เขาก็ได้แล้วลูกเด้อ
จ้า
เขารวมบุญมาอาจจะเริ่มจะเริ่ม ดูถึงมือแห้งของความบ้านเกิดเนี่ย ก็ให้แย่อะไรยืมพ่อดูแลมือกำลังใจเนาะ
ครับปู่
อันนี้ผ่านมาทางไอ้คือเก่า นายที่จุธาเกโส ดำด้วง นิตยานบอกนิตยา นั่งอรชัยนัทพงศ์นั่งชมอยหรือว่านั่งเมื่อยเนาะลูกเนาะ เมื่อยหลายลืม
อืม
ชมอยคือเมื่อยเนี่ย
ครับ
อ้าวให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะมือได้คือได้เสียงมากจะคู่ไปอันนี้ก็ได้คู่นะเขาบอกว่าไม่โกง ยังไงก็เสียพวกมาได้คู่ไปคือโกบอยู่ไหมหรือว่ามือขาอยู่บอก นางลุงดิงเสมอใจถวายพวงมาลัย19 พวงพร้อมกับ ข้าระวาอีพออามือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเด้ออีนั่งรุ่นนี้เสมอใจอ่ะว่ามือขาก็แหละว่าเฮียดอกอ่ะ เดี๋ยวไว้พวกมาได้เลยมันเฮียเด้ออีนั่งนางนอน แต่ว่ากระเฮียกับหกโมงนี่แหละ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมนางอารีสุเทพพลอยนิโบคมมาราชินคร มาลึเสมือนเตือนใจอุดร จันทุดากนกวันทุกตู ป่าริชา อ่อนอนงเนาะมือโชคมือราบมือโชคมือมัดทุกคนถึงแล้วก็รวยนะจะเริ่ม ลูกหลานพ่อหลายคน มันก็ใช้น้อยอ่านนะ
ครับปู่
มันก็เป็น ที่อยากก่อเขาเอิ้นว่า เป็นประจำกรรม เป็นประจำบุญ แรงบุญแล้วก็แรงกรรม ของแต่ละบุคคลแล้วเด้อต้องชดใช้ทุกคน นายอำนาจโอ้บ่แม่นอำนวยเรื่อง
ครับ
เว้าแล้วก็ได้หลงเนาะ นางกัญญารัตน์นางบันนีปัทมาวาไรตี้เขียนบอก อีหยังนะที่นี่นอโทรัชนี่เอามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้พางมาข้างของเขียบบอกเอ๋แล้วลูกเด้อเอาลูกเดือมือแห้งทุกปู่ทุกคน ที่ได้ร่วมบุญมา
ของลูกจ้ะปู่
อันนี้ของอีนางนักน้อยขอกราบคารวะขอแขกคุ้มข้างบุญไปเรื่อยๆเอาลูกเดือมือแห้ง ความเก็บได้ถูกได้ความไข่ยาทุกนี้
ยิ้มจ้ะปู่
เกี่ยมเอ้ยมามือนี่พอละพ่ออยากเว่ารับเอามันจังวนมาหอดคิ้วเกี่ยมแล้ว
ครับปู่ ครับคารวะปู่ครับ
เคยเป็นแก้ว กับเป็นขวดเยี่ยมเอ้ย โอ้แต่เขาเคยเป็นแก้ว มันเป็นขวดเรียกว่าเยี่ยม
ครับ
เยี่ยมกราบคารวะปู่ตาและปู่ชีพะขาว998คารวะปู่ชีพะขาวเลขที่998ให้ยืมมือโชคมือแรกมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงแล้วก็รวยนะยืมนะ
ครับปู่
สุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องช่องไหลมาได้ยืมเด้อ
ครับ
ยืมเขาว่าเขียวกล่องเงามาถวายพ่อว่าฉันยืม
ครับปู่
ขั้นเขาร่วมถวายขั้นเขาจะคิดด้วยคิดด้วยแก่พ่อกับพ่อหามเรื่องอะไรยืม
ครับ
ก็ให้เขาไปเฮือกันตัวมันว่าคือเฮือมือวันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งวันที่สามคือกับไปกันตัว
ครับปู่
เนาะ
ครับ
ไปฉันตัวก็ได้บุญได้กุศลน้ำกันว่าเงิน
ครับปู่
เขาได้อธิษฐานแล้วอธิษฐานว่า อีพ่อลูกอยากถวายกล่องเงาอีพ่อว่าฉัน อยากถวายก็ถวายฉันตัวพ่อก็อนุญาตด้วยอะไรยืม
ครับปู่
ไปเฮืออยู่วัดอยู่ว่าคุณน่ะเด้อลูกเด้อ
ครับ
ไปเฮือต้นผาป่ารวมขางมหาเจดีย์ลูกชิบเก้ายอดนั่นละ
ครับ
ไปเฮือไปเฮือนฉันตัวลูกค้าเทวดาเจ้าเพิ่งก็รับรู้รับเรื่อง ห้องเฮ็ดไปคือต้องห้องร่ำบ่เป็นหยังหรอกบ่มือหยังหรอก ศัตรูจงแพ้พ่ายน้องมารจงมาได้ดับขัน คนไหนคิดไม่ดีก็แล้วกัน ถ้าถึงวัน คนนั้นจะบันได บางเทื่อบางคือคนเฮา ผู้ละคนกับแพ้เป็นพระชนะเป็นมารแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร แต่กับเป็นบ่ได้ดูเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็คือโรคอื่นหรือความดีนะเนาะเขาบ่ได้ไปปล้นจี้ไปขายร้านฟันเชื่อมผู้ใดมาสั่งมาเยื่อม
ครับปู่
เขาสั่งความดีเด้อเขาจึงได้ความดีตอบแทน ถ้าเขาให้ความครัวเขามาคือความดีเพราะว่าคือได้งานรู้ อันนี้เขาสั่งความดีแรงบุญแรงศรัทธา ของญาติโยมหรือลูกหลานทุกคน เพียงแต่เขาศรัทธาปู่ตา และแม่ครู ก็เลยได้ผ่านเนาะ
ครับ
ผ่านมาท่านหนึ่งเพราะว่าเพิ่นผ้าคือผ้าขาด ก็ได้อยากแอบเปียคือน้ำเพิ่นกับว่ามือความผิดนั้นดอกเยี่ยม
ครับปู่
จงสบายใจคือที่เราเกิดมาเป็นลูกหลานปู่ตาเนาะ
ครับ
เป็นลูกหลานพ่อหนึ่งมือจะคนดื้อๆเด้อ มือจะคนโอบอ้อมอารือมือจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล มือจิตใจ แบบบ่เอาเปรียบเอารัดผู้ใดจิตใจใช้สะอาดทุกคนเลยเยี่ยม
ครับ
เพียงแต่บางคนบ่มีโอกาส ผู้ขาบุญหน่อยอีพอเด็กนั่งไห้ จังมันสะอ่อนถึงไม่คู่คือผู้ขานั่งไห้ งกมือคืบนิ้วอีพอเอ้ยขอให้ผู้ขาได้มือกระขังในชีวิต ให้ผู้ขาจะไปเฮ็ดต้นน้ำได้เด้อพอเด้อให้จะไปห่วมน้ำไม่คู่ เกิดมาชาติเดียวกันมันผู้ขาทุกผู้ขายากว่าซั่นเยี่ยม
ครับปู่
อธิษฐานอยากมาหาพ่อพ่อก็เลยให้มา ขั้นอยากมาอีหลีขั้นตั้งมกตั้งใจอยากมารวมบุญรวมกุศล ค่าน้ำหมูน้ำมันขั้นบ่มืออีหลีพ่อก็คือให้ยืมมันไปฮับ ไปฮับเขามาเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
น้ำมูกน้ำมันกับบ่มือเงินกับบ่มือยืมหรือตรงชาติ เอารถยืมนั่นละเด้อ
ครับปู่
ไปฮับผู้เขาบ่มืออีนั่นแต่โม่
จ้าปู
ใจกว้างนะเด้อ
จ้า
ครับ
อย่าไปหึงผัว
<laughs>
โอ้ก็มันผัวก็พอจืดเด้อจืดความเอาผิดอย่างเงี้ยขอโทษ
จ้า
คือพูดผิดพูดมาได้ อย่าไปหาหวงกัน
ค่ะปู
เพราะว่าเฮาเฮ็ดกันคือเฮาเฮ็ดเอาบุญแล้ว
ค่ะปู
คันเขาบ่มือหรือยืมกับมือน้ำมุกน้ำใจมันบ่ยืม
ครับปู่
รถเจ้าของจอดไว้คือดอกยืม
ครับ
คันเขาโทรมา ฮอดนี่เรายืมแม่บ่มือน้ำเงินคือลูกโอ้บ่มือเงินเติมน้ำมัน แม่นมาบ่ได้เลยยืมยืมมาฮับแม่แล้วบ่ยืมก็ไปฮับ ไปฮับแล้วก็ไปกลับพร้อมเริ่ม
ครับ
ไปฮับไปคงเขานำ
ครับปู่
หรือโกงขาดผู้เฒ่านะเริ่ม
ครับ
ผู้เฒ่ามาด้วยใจเริ่ม
ครับคันเพิ่นมาเมื่อใดปู่
คนหนุ่มมันมาได้เริ่ม มาเขามาเรื่อยๆเริ่มเขาเบิ่งเด้อบ่เชื่อโชว์ว่าฉันเริ่มบาด
ครับ ครับปู่
เริ่มบ่ชนะชนะคือรับสายก็คือว่างไปฮับบ่ไป
ครับ
เอาก็คือเริ่มคันเว้าก็คือเขาก็คือโชว์หมดมือหมดเว้นเนาะ
ครับปู่
ไปฮับไปเริ่มไปฮับมือวันที่หนึ่งเ
ครับวัน
มื้อวันที่
ชื่อเดียว
1 นะครับ
ที่หนึ่งสาธุสาธุ
สาธุครับ
ไปฮับมือวันที่หนึ่งเชื่อเดียวดูไปผู้ใดอยากมาก็มากองกันอยู่เนี่ย
ครับ
ครับปู่
ว่าผู้ใดบ่มีเงินบ่มีค่าน้ำมูกน้ำมันรถ ก็คือให้เอารถยืมนั่นน่ะจะไปถือแล้วลูกเด้อว่าเขามือรถเก่ารถใหม่ เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เรื่อง
ครับปู่
ทั้งทายมันนะเรื่อง
ครับ
เอาชาปู
ท้ายมันครับ
ปู่ให้คนนั่งอยู่ท้ายน้ำข้างหน้ามันเต็ม
ครับปู่ ครับ
เออข้างท้ายรถผู้ละ
ครับปู่
มองกระบะมันเขาเอิ้นท้ายเด้อเนาะ
ครับ
เออมองข้างกึ่งเนี่ยเขาเอิ้นข้างหน้าเข้าใจนั่ง
เข้าใจอยู่ปู่
ข้างหน้ามันนั่งบ่ได้ เออนั่งแต่ผู้ขา ผู้ซ้อนกันนอนๆนึงแต่ผู้ถือมานี่มันมาหลายเข้าใจนั่ง
ครับปู่
เออก็ให้เขาเจ้านั่งอยู่ท้าย กับกระบะหลังนั่นน่ะท้าย
ครับปู่
กับปูคาดเอา รู้ตูนคาดเยี่ยม
ครับ
พ่อไปเห็นลูกร้านนั่งห้องนั่งแห่งไหม เออเงินบ่มือพอใจอยากมาก รถกับบ่มือเงินก็คือเติมน้ำมันให้เขากับบ่ได้ขั้นชักถือมามันก็ต้องใช้เงินกันว่าจังคือเรื่อง
ครับปู่
อ้อนวอนหลายมือพอได้รู้ตูนคาดไหม
ครับ
เออผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งมากันเฒ่ากับมือเรื่องอยากมาก เออผู้ตั้งใจไก่คนคือนักนะเด้อ
ครับ
เออเรื่องโกรธขาดผู้เฒ่าว่ามันเรื่องอื่นหรอกหนักน้อย
ครับ
ปู่ไปกลับพร้อมเลยนะครับ
เออให้เขามาแล้วนั่นคือกลับก็ให้ยืมไปส่งคือเก่าเอารถยืมมานะไปส่ง
ครับปู่
แล้วยืมเด้อ
ครับ
อ้าวพ่อก็คือ หูจักรู้ละแม่ว่าคือให้ค่าน้ำมันยืมรู้เด้อเห็นว่าก็ได้ไปกลับก็ได้เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เฮาเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจแล้วลูกเด้อ เอองวดนี้เอารถยืมไปหับซะก่อนงวดหน้าจังว่ากันใหม่รถเขียบบักเอ๋อเด้อเขียบบักเอ๋อเด้อ
ครับ ครับ
เพราะว่ารถเขียบบักเอ๋อเดี๋ยวนี้เอาไปบ่ได้หรอก
ครับ
มันเอา
มันอ้าวครับ
มันห่อนไว้เยี่ยม
แม่นครับ
ครับ
มันบ่มือร่มโชยมารถเขียบบักเอ๋อนี่มันเป็นกระลังบ่แม่นบ่
แม่นครับ
เออบ่มือมองหายใจออกเลย แต่ว่ารถเยี่ยมเนี่ย มันสบายสบายแล้วก็เยี่ยมเนาะ
ครับปู่
กลางเก่ากลางใหม่นะรถเยี่ยมนะ เออเปิดฟ้าหลังออกเรียกกับปูขาดให้เขาเจ้านั่งลูกชายบ่นั่นละ
ครับ
เออลูกชายมั่ง
ครับ
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เขาบ่มือโอกาสอย่างเรื่อง
วันที่2นี่ปู่เพิ่นสิมางวดนี้ปู่
เออมาวันที่สองกะฮับวันที่หนึ่งมากกว่าจะเป็นบ้าแต่คือมาวันที่สองเพราะว่าบ่ว่างเด้อวันที่สอง
ครับปู่
เออพ่อก็ไปธุระพ่อมาก็มาวันที่หนึ่งรอด
เออ
ครับปู่
<laughs> เออ
เรื่องกับเปลือก
<laughs>
วันที่หนึ่งเนี่ยครับเขามาไว้เขาใจงาม
เข้าใจอยู่ครับปู่
เออเขาก็ถือได้ฟังพ่อคือรายการเฮ็ดงานปู่ตาเขาก็ดีใจ
ครับ
ส่วนวันที่ของพ่อถือไป ธุระเรื่องแบบคงเข้าใจเนาะธุระหยังน่ะ
ครับ ครับปู่
ถึงว่าวันที่ของมันก็คือถึงเนาะ กลับมาไว้จะวันที่หนึ่งสุกว่า ขั้นพ่อถือให้ยืมไปฮับคู่มือคู่มือเรื่องตายพ่อดี แม่งบ่สั่งเรื่อง
ครับ
เออเรื่องมือมาฮับแม่เด้อจังหวัดขอนแก่น พันว่าอีกเด้อขอนมือเรื่องมาฮับแม่เด้อจังหวัดโคราช
ครับ
จังเถอะ มือคือว่าลูกหนองคาย มือนึงมาลูกขัดโอนเรื่องตายแค่แน่นอน เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่ง บอกร่วมกันอยู่หม่องเดียว ยืมจะเอารถไปใช้มาเข้าใจนะ
ครับปู่
เดี๋ยวใช้มาแล้วได้พ่อปู่ตาแล้วได้คุยกับปู่ตาแล้วก็คือผ้ากลับ ชงไว้บอกเก่าเข้าใจนะ
ครับปู่
อธิบายเนี่ยเอา
<laughs>
แต่ว่ายืมได้บุญหลายได้ยืม
ครับปู่
เฮ็ดบุญน้ำข้นได้ยืม
ครับ
เฮ็ดบุญน้ำข้นก็ได้บุญได้กุศล บ่แม่นว่าคือเขาจะวัดมันได้บุญมันก็บ่แม่น เฮาเฮ็ดน้ำข้นมันก็ได้บุญได้ยืมสำหรับคนตกทุกข์ได้ยากมาลูก
ครับ ครับปู่
จะไปหาดูถูกแล้วลูกเด้อจะไปหาดูถูกคนด้อยกว่าเจ้าของ
ครับ
จะคือเขาว่าจังคันจังคือมือนี่เขาบ่มือหน้าเขาอาจจะเป็นมหาเศรษฐีเขาอาจจะช่วยเราได้แล้วลูกเด้อ
ครับ
จำไว้ เดี๋ยวมันก็ดีเองอาหมดหรือยังลูก อาหมดแล้วเนาะฝอยโดนด้วยมือนี้
ครับ
ลูกหลานขึ้นหัวก็เรียกว่าคือเขา
ครับปู่
เนาะ อ้าวให้ลูกร้านคือรวมบุญมา มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะอยู่ดีมือแห้งลูก
สาธุสาธุ
สาธุครับ สาธุ